ภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore ยังคงสานต่อเรื่องราวการก้าวข้ามพรมแดนในโลกเวทมนต์ คุณผู้ชมจะรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ออกเดินทางไปยังดินแดนที่แตกต่างกันไป พร้อมกับรูปแบบความมหัศจรรย์อื่น ๆ และได้เข้าไปสัมผัสกับกระทรวงเวทมนต์อีกแห่ง โดยครั้งนี้เป็นกระทรวงเวทมนต์เยอรมันที่เบอร์ลิน การผจญภัยครั้งนี้เรียกได้ว่าเกิดขึ้นทั่วโลก ตั้งแต่ประเทศจีนไปจนถึงเกรทบริเตน จากนิวยอร์กสู่เยอรมนี และจากเทือกเขาออสเตรียสู่ภูฏาน
It was so surreal to walk onto these sets.
What is this place? The room we require.
Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore จะพาคุณผู้ชมหวนคืนสู่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์รวมถึงหมู่บ้านฮอกส์มีด
It's incredible. Everybody around you is as excited as you are.
ทีมงานผู้สร้างภาพยนตร์ได้สร้างโลกเวทมนต์ในแบบฉบับที่ยากต่อการเลียนแบบขึ้นมา มีการขยายพื้นที่ขนาดใหญ่ในโรงถ่าย Warner Brothers Studios Leavesden ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของภาพยนตร์ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์มานานกว่า ยี่สิบ ปี ข้อดีอย่างหนึ่งของการสร้างเรื่องราวในแบบฉบับของ เจ เค Rowling ก็คือคุณผู้ชมจะไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะได้เดินทางไปยังที่ใดบนโลกนี้บ้าง
Kingdom of Bhutan. Some of our most important magic has its origins there.
ตัวอย่างสถานที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในภาคนี้ก็คือ ราชอาณาจักรภูฏาน ที่ตั้งของหอเวทมนต์ศาสตร์แห่งพ่อมดแม่มดโบราณ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Magisterial Chamber of Ancient Wizardry โดยทีมผู้สร้างได้ทำการศึกษาสถาปัตยกรรมวัดของชาวภูฏาน ในการสร้างเมืองแห่งเวทมนต์ในภูฏานให้ออกมาสมจริงที่สุด ประเทศเล็กๆ ซึ่งตั้งอยู่ในเอเชียใต้แห่งนี้ จึงมีความมหัศจรรย์และสร้างความยิ่งใหญ่ในภาพยนตร์ช่วงท้ายเรื่อง เป็นบทสรุปจุดหมายการเดินทางในหลายประเทศทั่วโลกของภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างสมบูรณ์
Our war with the Muggles begins today!
เตรียมไม้กายสิทธิ์ให้พร้อม แล้วก้าวเข้าสู่โลกเวทมนต์ของ เจเค
How will we fulfill our destinies
Rowling ใน
and transform the world?
Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore สัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore